การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยร่วมกับจังหวัดนครศรีธรรมราช เทศบาลนครนครศรีธรรมราช และกรมศิลปากร จัดงานวิจิตร 5 ภาค @นครศรีธรรมราช ในระหว่างวันที่ 20-28 พฤษภาคม 2566 ภายใต้แนวคิด ศิลป์ศรัทธามหานคร ตอกย้ำอัตลักษณ์เมืองนครศรีธรรมราช ด้วยแสงแห่งศรัทธา เนรมิตเมืองให้เรืองรอง วิจิตรการตา ผสานเทคโนโลยีทันสมัย ด้วยนวัตกรรมแสง สี เสียง ผนวกกับศิลปวัฒนธรรมล้ำค่าของจังหวัดนครศรีธรรมราช เพื่อส่งเสริมและกระตุ้นให้เกิดการเดินทางท่องเที่ยว สร้างสรรค์ประสบการณ์อันทรงคุณค่า และมุ่งสู่ความยั่งยืน โดยจังหวัดนครศรีธรรมราชได้รับการพิจารณาคัดเลือกให้เป็นสถานที่จัดกิจกรรมวิจิตร 5 ภาค อันเป็นหนึ่งในจังหวัดที่มีศักยภาพโดดเด่นของภาคใต้ที่มีความพร้อมรองรับนักท่องเที่ยว กำหนดให้มีพิธีเปิดในวันที่ 20 พฤษภาคม ณ บริเวณสวนสาธารณะศรีธรรมาโศกราช อำเภอเมืองนครศรีธรรมราช จังหวัดนครศรีธรรมราช โดยมีนางสาวฐาปณีเกียรติไพบูลย์ รองผู้ว่าการด้านตลาดในประเทศ การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย พร้อมด้วยนายสมพงษ์มากมณี รองผู้ว่าราชการจังหวัดนครศรีธรรมราช ร่วมเป็นประธานเปิดงาน
ค่ะสำหรับการจัดงานวิจิตรเนี่ยนะคะทั้ง 5 ภาคเนี่ยก็จะมีการกระตุ้นเศรษฐกิจโดยเฉพาะเรื่องของการท่องเที่ยวเนี่ยกระจายไปทั่วทุกภูมิภาคเรามีการจัดนะคะที่ภาคกลางก็คือที่กรุงเทพมหานครนะคะภาคตะวันออกก็ที่ระยองนะคะภาคเหนือที่จังหวัดเชียงรายนะคะภาคอีสานที่นครพนมและสุดท้ายก็คือภาคใต้เนี่ยจังหวัดนครศรีธรรมราชจริงๆแล้วเนี่ยวันนี้ศิลป์ศรัทธามหานครแน่นอนค่ะว่าจังหวัดนครศรีธรรมราชเนี่ยเป็นเมืองแห่งมหานครที่เป็นมีความศรัทธาและทุกคนเนี่ยก็ถือว่า บินตรงมาที่นครศรีธรรมราชเพื่อมาสักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ดังนั้นเนี่ยเราก็เลยได้มีการจัดกิจกรรมนะคะวิจิตร at 5 ภาคเนี่ยที่มหานครก็คือนครศรีธรรมราชก็คิดว่านะคะในส่วนของการกระตุ้นการเดินทางในการจัดงานเนี่ยเรามุ่งเน้นเลยนะคะในเรื่องของกิจกรรมการจัด ในพื้นที่ต่างๆเพื่อให้เกิดวันพักค้างเพื่อให้เกิดอัตราการพักเฉลี่ยที่สูงขึ้นซึ่งในจังหวัดนครศรีธรรมราชเองนะคะในเดือนพฤษภาคมนี้เราก็ได้มีการประเมินนะคะว่าอัตราการเข้าพักเนี่ยน่าจะแตะที่ประมาณ 80% แล้วก็ในส่วนของการเดินทางมาจังหวัดนครศรีธรรมราชและภาคใต้เนี่ยโดยเฉพาะอย่างยิ่งนครศรีธรรมราชเนี่ยน่าจะถึง 500,000 คนในเดือนพฤษภาและในส่วนของกิจกรรมนี้เองนะคะก็น่าจะมีผู้เข้าร่วมงานทั้งหมดนะคะไม่ต่ำกว่า 150,000 คนในการจัดทั้ง 9 วันโดยเฉพาะอย่างยิ่งเนี่ยก็อยากจะ เชิญชวนนะคะ พี่น้องชาวไทยทุกท่านเลยนะคะ อยากที่จะให้มาสัมผัสความวิจิตรตระการตาใน 5 ภาค และก็ในที่แห่งนี้นะคะ นครศรีธรรมราช โมเมนต์ที่ใช่สร้างได้ไม่ต้องรอมาศรัทธาด้วยแล้วก็มาชมแสงสีเสียงที่น่าประทับใจมากๆค่ะ ถ้าในพื้นที่นี้เองนะคะ ในพื้นที่นครศรีธรรมราชเนี่ยก็ทั้งงาน 9 วันเนี่ยก็น่าจะเกิดเม็ดเงินในพื้นที่นะคะที่เกี่ยวข้องกับอุตสาหกรรมการท่องเที่ยวเนี่ยไม่น่าจะต่ำกว่า 500 ล้านบาท ก็จะส่งผลนะคะโดยตรงต่อในส่วนของการกระตุ้นเศรษฐกิจในส่วนของการท่องเที่ยวเนี่ยทั้งประเทศนะคะรวมถึงในส่วนของภูมิภาคทั้งภาคใต้เนี่ย ทั้งหมดแล้วเนี่ยก็เราคิดว่านะคะในส่วนของการท่องเที่ยวรายได้เดือนพฤษภาเนี่ย การคาดการณ์เนี่ย880,000 ล้านเนี่ยเอ๊ย880,000 ล้านเนี่ยในส่วนปลายปี เพราะฉะนั้นเนี่ยในช่วงเดือนนี้เองเนี่ยก็น่าจะไม่ต่ำกว่า150,000 ล้านทั้งประเทศนะคะ กิจกรรมที่การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยเนี่ย ได้มีการวางแผน เนื่องจากว่าในปีนี้เองนะเป็นปี Visit Thailand Year เพราะฉะนั้นเนี่ยเราได้มีการโปรโมท 365 วันมหัศจรรย์เมืองไทยเที่ยวได้ทุกวัน ได้มีการกระจายในส่วนของกิจกรรมงานเทศกาลประเพณีในทุกๆพื้นที่ ถ้าเราได้รับความการตอบรับที่ดีนะคะจากนักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยและชาวต่างชาติในการจัดกิจกรรมเทศกาลลักษณะนี้นะคะในเรื่องของการจัดการแสดงแสงสีเสียงประกอบกับในเรื่องของดนตรีวัฒนธรรมอัตลักษณ์ชุมชนเนี่ยก็เป็นไปได้นะคะว่าในงานประเภท Thailand Festival Experience ก็คือว่าการจัดกิจกรรมที่สร้างความประทับใจแบบนี้ ก็อาจจะเกิดขึ้นในทุกพื้นที่และในทุกเดือน เพื่อให้ตรงกับคอนเซปต์ที่ททท.ได้ตั้งไว้ก็คือ 365 วันมหัศจรรย์เมืองไทยเที่ยวได้ทุกวันค่ะ เชิญชวนนะคะ งานเทศกาลวิจิตร 5 ภาค เรายังเหลืออีก 4 จังหวัดนะคะ ก็เราจัดไปแล้วที่กรุงเทพมหานครนะคะ เรายังเหลือที่จังหวัดนครศรีธรรมราชนะคะ จังหวัดเชียงรายจัดพร้อมกันนะคะ แล้วก็ที่จังหวัดระยองกับนครพนม ก็ไปพบกันทั้ง 4 จังหวัดแล้วก็ดูรายละเอียดได้เลยนะคะ www.tourismthailand.org นะคะ แล้วก็ติดตาม Facebook Fanpage นะคะ Amazing Thailand หรือเบอร์เดียวเที่ยวทั่วไทยนะคะ 1672 แล้วก็จะได้พบสถานที่ต่างๆ ว่าแต่ละพื้นที่มีกิมมิคไฮไลท์อะไรบ้าง และมีจุดที่น่าสนใจที่จะไปถ่ายรูปหรือไป เช็คอินหรือว่าไปแชร์ประสบการณ์ต่างๆ ดีๆ ในแต่ละจุดที่เราจัดค่ะ